โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อน กูเปิดอัดเสียงไมค์หรือยังวะโอเคอัดเสียงไมค์แล้วก็คิดว่าลืมยังไม่ได้เปิดไมค์ก็ในวันนี้นะครับผมจะเอากระบะไป drift นั่นเองนะเพราะว่าว่างนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอากระบะไป drift เลยแล้วกันมาเฮ้ยเดี๋ยวผมแจกสูตรเกียร์ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะเป็นยาง2นะครับนี่เป็นยางยาง2นั่นแหละกี่บาทวะ ยาง2 6,000นะครับอย่าลืมนะครับเกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะไม่ต้องไปจูนตามทุกเกียร์นะครับเพราะว่าเกียร์มันใช้ได้แค่เกียร์1เกียร์เดียวนะครับผมเกียร์2ผมยังไม่ได้จูนนะเดี๋ยวผมจะลองจูนเล่นๆไปก่อนเกียร์2ผมจะจูนไว้ประมาณนี้นะเผื่อมันใช้ได้แล้วกัน <laughs> เผื่อมาแล้วเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วผมก็จะเริ่มจาก drift ในเมืองก่อนนะครับแล้วค่อยไป drift ในสนามนะ โอ้โหเพิ่งจะเข้ามาตูดกูไปเลย <laughs> ไม่หมายถึงตูดรถนะครับทุกคนอย่าคิดลึกนะ เป็นไง drift แบบชิวๆนะครับเหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่ง ฮึบแล้วก็หมุนเป็นไงอย่าชนอย่าชนอย่าชนนะอย่าชนนะอย่าชนนะเป็นไง ส้มหยุดเลย <laughs> ทำแบบส้มหยุดเลย โอเค ไปแล้วก็ดิฟลงมาตรงนี้ ปึ๊บผมไปเห็นใน TikTok มานะครับ <laughs> TikTok ไปเห็นเขาทำแล้วเท่ดีอยากลองทำตามเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบนึง ปึ๊บมาตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนควงตรงนี้ ฮึบ นี่โคตรเท่ แล้วก็ไปตรงนี้อีกตรงนี้เราจะหมุนควงดีไหมหมุนสิครับรออะไรแต่ว่าเราหมุนใกล้เกินจริงต้องหมุนไกลกว่านี้ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นประสบการณ์ แล้วก็มาข้างบนตรงนี้ตรงเครื่องบินแล้วก็รีบลงตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สวย <laughs> ใจเย็นๆเราตั้งใจหน่อย ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย มา ดิฟมาทางนี้ปึ๊บ อยากได้ช็อตเท่ๆสักช็อตหนึ่งอะ แล้วก็ปึ๊บหมุนตรงนี้ โอเค แล้วก็มาหมุนตรงนี้อีกรอบนึงได้ไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่จอดก่อนสวยเอ้าเมื่อกี้มันกดหน้าจอไม่ติดเป็นไรวะ นั่นไงไม่ติดอ่ะเอ้าเป็นไรอ่ะ กำลังจะหล่อเลย อยู่ๆมันก็ตัดทัชสกรีนไปเลยอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ชึบโอเคผมขอไปซ่อมรถก่อนตอนนี้สภาพดูไม่ได้เลยว่ะน้ำมันก็จะหมดอีกปัญหาเยอะเนาะเราไปเติมน้ำมันด้วยเลยดีกว่า เราจะไปเติมน้ำมันฮึบ เนี่ยเป็นไงไม่ให้เลยไม่ให้เลย ใส่เกียร์ถอยแม่งเลย ชึบหมุนหมุนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ฮึบ นี่ เอ้าใส่เกียร์ถอยไม่ติด ทำไมผมดูเซียนจังวะที่จริงก็เล่นมั่วนะผมไม่ได้เซียน <laughs> ผมเล่นมั่วไม่ต้องเติมเต็มหรอก นะครับ ช่างมันละกันไม่ต้องเติมเต็มถังหรอกได้เยอะก็พอละไปลุยกันครับทุกคน ชึบหมุนทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อความหล่อทุยเพื่อความหล่อเท่เก๋ smart สมองเนี่ยเฉียบปิ๊ง โคตรมั่ว ฮึบ นี่เป็นไงอุ้ยโอ้โหแรงเกินรถแรงเกิน แล้วเราก็จะหมุน หมุนตรงนี้หมุนโอเคได้อยู่ หมุนตรงนี้อีกรอบนึง สวย แล้วก็ขึ้นมาข้างบนครับ ขึ้นมาข้างบน แล้วก็เฮิบ นี่แล้วก็หมุนอีกรอบนึง โอ้โหจะหมุนอะไรนักหนา หมุนอะไรนักหนาวะแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ชื้อปล่อยไหลเลยโอเค ดูเซียนจังเนาะดูเซียนเนาะ แต่ที่จริงไม่เซียนนะครับเล่นมั่ว แล้วก็หมุนเพื่อความหล่อเท่เก๋สมองเนียบเฉียบปิ๊งพูดมั่วเอ้ากดไม่ติดแล้วเอ้า โอ้กำลังหล่อเท่เลยอะไรวะพอดีกว่าผมเซ็งตรงนั้นแหละเราไปดริฟตรงเขาเล่นๆดีกว่าสักหน่อย เอ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้ดริฟถอยหลังนานแล้วว่ะเดี๋ยวขอทบทวนวิชาหน่อยแล้วกัน ตั้งแต่คลิปที่แล้วไม่ใช่ดิตั้งแต่คลิป i8 นะผมก็ไม่ได้ดริฟอีกเลยถอยหลังอ่ะ ใช้มุมกล้องที่3ใช่ไหมโอเคลุย ลุยครับ ลุยครับ เหมือนว่ามันจะไม่รอดนะ เอาใหม่เอาใหม่ขอตั้งหลักใหม่ ถอยหลัง ถังหลอยถอยหลัง ฮึบ ไปเลยผ่อนผ่อน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ พอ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 เดินหน้าสวยยังคอมโบได้อยู่ โคตรมั่ว โอเค เล่นมั่วๆก็ยังดิฟได้ผมถนัดมุมกล้องที่4ที่สุดแล้วนะ แต่ข้อเสียมุมกล้องที่4ก็คือเราไม่สามารถดิฟถอยหลังได้นอกจากหมุนมุมกล้องเอง ฮึบ ไม่ชนด้วยเป็นไงการใช้เบรกตีนได้โคตรเทพ ชึบนี่เป็นไง งอทุกคนงงเฮ้ยพี่ทำได้ไง <laughs> หลงตัวเองจัด เฮ้ยอ้าว เฮ้ยกดเบรกผิดที่ผิดเวลาครับเมื่อกี้ผมกดเบรกผิดที่ผิดเวลาเอง โอเคเดี๋ยวผมมาทดสอบเกียร์2หน่อยแล้วกันว่าเกียร์2มันใช้ได้หรือเปล่าโอ้โหใช้ไม่ได้วะเกียร์2ใช้ไม่ได้วะเกียร์2เหรอ ประมาณ543 543ตั้งตัวเลขกวนตีนมาก โอเคตั้งมั่วๆดูดิมันจะได้หรือเปล่า ไป ดูดิ543เกียร์2ไปเลยลูกเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ เราสับเกียร์3ทำไมวะเมื่อกี้ มันก็ไม่ต่างอะไรเพราะว่าต้องลงอีกว่ะเกียร์2อ่ะ515 515โอเคชอบตั้งตัวเลขกวนตีนนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ และเราก็เข้ามาในเกมเอาโอเคเข้ามาแล้วไปเกียร์2ไปลูก ก็ได้อยู่นะผมว่าก็โอเคอยู่ ไม่โอเคแล้วล่ะ มันน่าจะต่ำไปเลยเนาะช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าเราไป drift ในทุยเอาเป็นว่าเราไป drift ในสนามเลยดีกว่า ชิบ นี่เอาเลยไม่เป็นไรเราใช้เกียร์ถอยเป็นไงโคตรหล่อโคตรเท่เก๋สมอกสปันมองเนี้ยเสียปิงพูดมั่วไปแล้วจังหวะนี้ ไป ถึงเวลาโค้งใหญ่ๆ <laughs> โค้งใหญ่ๆทำไมต้องใหญ่ๆด้วยวะ ทำไมต้องเป็นคำภาษาอีสาน เฟี้ยวจ้าแล้วก็หมุนอีกรอบนึง หมุนหมุนหมุนเพื่อความเท่ ไม่หมุนไม่ได้ AiBoxzTv ไม่หมุนไม่ได้ <laughs> ฉายาใหม่เหรอเฮ้ย มันกดไม่ติดอะครับทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้อ้างนะพูดจริง มือผมมันชอบไปโดนขอบจอเว้ย มันก็เลยแบบทัชสกรีนไปที่อื่น เฮ้บ นั่นไงเมื่อกี้ผมเล่นมั่ว เอาใหม่ดิขอตั้งสติก่อน น่ะไม่ติดอีกแล้วเห็นปะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ ไปเอาใหม่เทคสองโค้งใหญ่ๆ <laughs> เฮ้ยทำไมมันไม่ดิฟแล้ววะหรือว่าเรามาเร็วเกิน ไม่หมุนไม่ได้ต้องหมุน เพื่อความหล่อเท่เก๋สมอตสมองเงียบเฉียบปิ๊งพูดมั่วไปแล้วจังหวะนี้